เรื่องที่ 1 ฉันคือใคร วันนี้ โรงเรียนเปิดเรียนวันแรก นักเรียนดีใจ ที่ได้พบ เพื่อนใหม่ คุณครูพูดว่า สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน คุณครูชื่อใจดี เป็นครูประจำชั้นของทุกคน นักเรียนรู้จักเพื่อน ครบทุกคนหรือยังคะ นักเรียนตอบว่า ยังค่ะ ยังครับ ดูหน้าต่อไปนะครับ คุณครูพูดว่า วันนี้ ครูจะให้นักเรียน ออกมาแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จัก แต่ก่อนที่จะแนะนำตนเอง ครูอยากให้นักเรียนสำรวจตัวเองก่อนค่ะ อุษาพูดว่า สำรวจเรื่องอะไรบ้างคะ คุณครูตอบว่า สำรวจตัวเองว่า เรารู้จักตัวเราเองหรือยัง เช่น เราชื่ออะไร นามสกุลอะไร เกิดเมื่อไร มีพี่น้องกี่คน พ่อแม่ชื่ออะไร มีอาชีพอะไร วารี พูดว่า คุณครูขา หนูไม่ทราบวันเกิดค่ะ คุณครูตอบว่า นักเรียน ช่วยกันคิดสิคะว่า เราจะหาคำตอบ เกี่ยวกับเรื่องของตนเอง ได้อย่างไร นักเรียนตอบว่า ถามพ่อแม่ค่ะ ถามพี่ครับ ถามปู่ย่าตายายครับ ถามผู้ปกครองค่ะ มาดูหน้าต่อไปนะครับ คุณครูจึงตอบว่า เก่งมากค่ะ ถ้าเราต้องการรู้เรื่องเกี่ยวกับตนเองและครอบครัว เราควรสอบถามพ่อแม่หรือญาติพี่น้องในครอบครัว นอกจากนี้ นักเรียนควรสำรวจตัวเองด้วยว่า แต่งตัวเรียบร้อยหรือยัง สะอาดหรือไม่ ที่สำคัญ ครูอยากให้นักเรียนตั้งใจนึกว่าตนเองเป็นคนอย่างไร ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร ควรบอกให้เพื่อนรู้ด้วย นักเรียนสงสัยไหมคะว่าทำไม วิชาตอบว่า ผมรู้ครับ เราจะได้รู้จักกัน เพื่อนไม่ชอบอะไร เราก็ไม่ทำอย่างนั้น ไม่ต้องทะเลาะกันครับ เปิดหน้าต่อไปนะครับ คุณครูตอบว่า ค่ะ การเรียนรู้ซึ่งกันและกัน รู้จักเขา รู้จักเรา เข้าใจความแตกต่างระหว่างตนเองและผู้อื่น รู้จักแก้ไขปรับปรุงตนเอง ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง จะทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ดูหน้าต่อไปนะครับ จากนั้นก็ให้นักเรียนทุกคนแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จัก มาดูคนแรกนะครับ ผมชื่อวิชา บ้านของผมอยู่ในสวน ผมชอบปลูกต้นไม้ คนต่อไปนะครับ ฉันชื่อวิภา ฉันอยู่ที่ตลาด ฉันชอบช่วยพ่อแม่ขายของ ดูคนต่อไปนะครับ ฉันชื่ออารี เป็นคนใต้ บ้านของฉันอยู่จังหวัดตรัง ฉันชอบว่ายน้ำทะเล มาดูคนสุดท้ายครับ ฉันชื่ออุสา อายุ7 ปี ฉันมีพี่สาว1 คน ฉันชอบเล่นกับพี่ของฉัน ดูหน้าต่อไปนะครับ ชวนคิดชวนทำ ข้อ 1 ให้นักเรียนทำกิจกรรมแนะนำตนเองกับเพื่อนในห้องโดย 1.1 ให้นักเรียนเล่นเกมถาม ตอบ แนะนำตัวเอง ฉันคือใคร โดยให้นักเรียนจับมือกันเป็นวงกลมและถามตอบกันเป็นลูกโซ่ในเรื่องที่ตนเองอยากรู้ เพื่อฝึกตั้งคำถามและตอบคำถามอย่างง่ายๆ เช่น เธอชื่ออะไร เธอเกิดจังหวัดไหน เธอชอบอะไร บ้านอยู่ที่ไหน เป็นต้น 1.2 ให้นักเรียนสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง จากพ่อแม่หรือผู้ปกครอง แล้วเล่าให้เพื่อนๆและคุณครูฟังในห้องเรียน ดูหน้าต่อไปนะครับ ข้อ 2 ครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายและสรุปประโยชน์ของกิจกรรมในประเด็นต่างๆ ประเด็นที่ 2.1 วิธีหาข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง 2.2 ประโยชน์ของการทำกิจกรรมแนะนำตนเอง 2.3 ประโยชน์ของการได้รู้จักเพื่อน ลองดูรูปประกอบนะครับ รูปตรงกลางนะครับที่เป็นสีชมพูเนี่ยเขียนว่าประโยชน์ของกิจกรรมแนะนำตนเอง แล้วเราดูลูกศรนะครับ ลูกศรเหล่านี้บอกถึงประโยชน์ที่ได้นะครับ อย่างเช่น ลูกศรเส้นที่ 1 บอกว่าวิธีการหาข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง เห็นไหมครับ ซึ่งวิธีการหาข้อมูลเกี่ยวกับตนเองเนี่ยก็สามารถแยกออกเป็นการสอบถาม หรืออีกลูกศรที่ชี้ไปก็คือการศึกษาจากหลักฐานอื่นๆ หรือมาดูต่อไปครับจากประโยชน์ของกิจกรรมแนะนำตนเองเนี่ยยังสามารถ ชี้มาเป็นลูกศร ในรูปนี้นะครับก็คือ รู้และเข้าใจความเป็นมาของตนเอง มาดูลูกศรต่อไปนะครับ ประโยชน์ที่ได้อีกก็คือเข้าใจตนเองรู้ข้อดีข้อเสียเพื่อปรับปรุงตนเองต่อไป ประโยชน์ที่มีอีกนะครับมาดูลูกศรเส้นนี้บอกว่าเห็นคุณค่าในตัวเอง หรือประโยชน์ที่ได้อีกเส้นหนึ่งนะครับก็คือประโยชน์ของการที่ได้รู้จักเพื่อนซึ่งประโยชน์ของการที่ได้รู้จักเพื่อนก็สามารถชี้เป็นเส้นลูกศรได้อีกเส้นหนึ่งนะครับก็คือเข้าใจความแตกต่างระหว่างตนเองและผู้อื่นในเรื่องต่างๆซึ่งเป็นประโยชน์ในการอยู่ร่วมกัน ลองฝึกทำกิจกรรมนี้ดูนะครับ